จะมาสอนพับที่ดูดวงกันอะเอาไปทำนายดวงได้อะใช้กระดาษแค่หนึ่งแผ่นใช้หนึ่งแผ่น เดี๋ยวเราจะมาพับกันเลยนะครับ อันนี้ก็พับให้มันชนมุมมัน ให้พับอย่างนี้เลย นี่ ดู ให้พับอย่างนี้ แล้วก็ตัดส่วนที่เหลือออก แล้วก็ตัด ก็จะได้ประมาณแบบนี้ แล้วก็พลิกขึ้นไปแบบนี้ ก็จะแบบนี้แล้วก็แบบนี้อีก แล้วก็นะ ก็จะได้แบบนี้แล้ว แล้วก็พับตรงนี้ให้ไปชนกับไอ้อะไรนะรอยพับตรงกลางเลย สี่ด้านเลยสี่ด้าน สี่ด้าน ก็จะได้แบบนี้แล้ว แล้วก็พลิกกลับด้าน พลิกกลับด้านมาแล้วก็พับตรงนี้ให้ไปชนมุมเหมือนกัน แล้วก็พับตรงนี้ด้วย ทั้งสี่มุมเลย ก็จะได้แบบนี้ นี่ แล้วก็พับตรงนี้ ได้แบบนี้แล้วก็พับขึ้นข้างบน ได้แบบนี้เลย แล้วก็มาตรงนี้แล้วก็ใช้นิ้วเนี่ยดันให้เข้าข้างในไปนึงนะ นี่ก็จะได้แล้ว ตรงนี้ให้เขียนเป็นตัวเลข แล้วนี่ตรงนี้เป็นช่องสี่เหลี่ยมสี่อันเนี่ยให้เขียนเป็นตัวเลขสี่ด้านเลย แล้วก็ ตรงที่เป็นทีละช่องทีละช่องเนี่ย มันจะมีเห็นชัดเจนนะ มันก็จะมีเส้นตรงเนี้ย แต่เราไม่ต้องอ่ะ เราจะเขียนทีละช่องทีละช่องทีละช่องไป แล้วมันก็จะเล่นได้เลยดูแต่เราจะยังไม่เขียนนะ ยังไม่เขียน เอาไว้ไปเขียนทีหลัง โอเคนะพอเท่านี้ก่อน จบเรียบร้อย